เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ Alright จะตามไปจนได้เจอว่าเขานั้น เป็นใคร
เติมนี้มันลื่น
นี่สรุปเรานั่งมิตซูหรือว่าฟอร์จูเนอร์อยู่
ฟอร์จูเนอร์พี่
ถ้าผมอยู่ข้างเขาผมก็ยิงเขาตายได้ปะ
คนหลังไงอย่ายิงเลยเชื่อกู
ไม่ผมอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยเอาเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วปาเจโร่กูปาเจโร่สปอร์ต
กลับมาปะเนี่ยกลับมาปะเนี่ยกลับมาปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย โคตรเถื่อน โคตรเถื่อน
ยังไงวะ ยอด
ยัดแม่มึงแม่เรียกมึงไทยเรียกโคตรเมฆเพื่อนเอ๋ย
ไอ้เหี้ย
มาจากไหนนี่มาจากไหนนี่มึง
มันมันระเบิดได้เลยนะเว้ยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้
เด็กไหนเด็กไหนนี่มึง
เฮ้ยเช็คเช็ค item นี่เบิ้ลด้วยเอาดิ รีบรีบไอ้สัส เร็วๆเฮ้ยเขารออยู่ ลูกพี่รออยู่ไอ้สัสเร็วๆ ไอ้เหี้ยเขาทาแม่งเบิ้ลเอา
เบิ้ลก็มา
ไอ้เหี้ยแม่งเบิ้ลเหมือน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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยเลือดไม่ลดเลยเว้ย
พี่อ้อมมาแล้วพี่อ้อมมาแล้ว ตายสองวู้ฮู้ ไอ้สัตว์ เหี้ยสงครามระเบิดไอ้สัตว์
เจ็บเจ็บเจ็บประตูนึงแจ็คเจ็บประตูนึง
ตาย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 
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวพึ่งนะ ผมอ้อมขวาให้อ้อมขวาให้รอก่อนรอรอรอ อ้อมได้
ตายหนึ่งวู้
ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้มาแล้ว
ตายวู้
ดูตอนไอ้บุรีบุรีไทย
โอ้ my god
อ๋อไม่เห็นเข้ามาเล่นนะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยต้องเอาต้องเอา
ลงแล้วป่ะ
ช่วยกูน้อย
ตายสามตายสาม ตายไอ้เหี้ย เออ มัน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 เฉยแล้วมันเฉยแล้ว จะเปิดกล้อง เฮ้ยหัวหมวกหลุดไอ้สัตว์เต่า <laughs> ไอ้เหี้ยหมวกหลุดกูเห็นเลยไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยหมวกคาอยู่นั่นเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงแม่นจังวะไอ้เต๋า เว้ยเออยิงโคตรแม่นเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยหลังหลังไอ้เจ๊จัดเจ๊ ตายตาย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่แม่นเท่าไหร่ไม่แม่นเท่าไหร่
โอ้พี่ไอ้ชุดย้อมสี
วู้ฮู้ ยูได ยิงหัว
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
อุ้ยโดนโดน ตายไอ้วู้ ไอ้สัตว์
วิ่งตามวิ่งมานะพี่เฮ้ยไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
เฮียฟิวมันมาแล้วฟิว
ปั๊มปั๊มปั๊มวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวมันตายแน่
มึงก็ต้องตายสัตว์ อุ้ยตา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 ย โอ้ยเรียบร้อยกูตาย
เอายังยังไม่ตาย
เฮ้ยยังไม่ตายสัตว์ไม่กูรอดได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เหี้ย กูรอดได้ไงวะ กูหล่นลงไปเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ ตายหนึ่ง
แหลกแหลก
ตายสอง
อยู่กันไกล ได้
โดแจ็คหยุด มึงเหลือกี่คนตอนเนี้ยกูจะไล่ทัน เหลือสามสิบตอนเนี้ย
ตายสอง ดูดาว โดนระเบิดกู อ้าวเรียบร้อยโดนระเบิดตายแล้ว
เจ็บ
ตายเจกูยิงตาย หน้ารถคันดำเจเหลืออยู่ ตาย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  ไอสัตว์ไม่ตาย ตายตาย
ตายตายตาย
สวยสวยสวยเต๋า เฮ้ยโอ้ย หมาดีสัตว์ เอาดิเอาดิจะเล่นกูเหรอ ตายตายตาย
เน็ต
เฮ้ยรถเป็นที่อะไรอ่ะเฮ้ย ตายตาย
สวยพี่ ในรถในรถในรถ
สวยสวยตาย ตายวู้
สวยพี่
เหี้ยโคตรเดือด ไอ้เต๋ามีคนมาไอ้เต๋า สองคนไอ้เต๋า แตกแตกเต๋าเต๋าวู้เฮ้ยใครยิงกูไอ้เต๋า โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนของไกลเต๋า โอ้ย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 ลบลบลบหมวกแตก
กระเป๋าไปไหนหมดวะเนี่ยโหลอาจารย์
ข้ามมาช่วยเพื่อนเหรอ
ไอ้เต๋าอย่าเพิ่งไปเก็บของมันมีคนยิงอยู่ข้างบน หลบดีๆหลบดี
ลงที่ไหนพี่ไหนพี่
ๆอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์กูกูยิงตายไก่เต๋าคนละตัวแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วบนบนบนหัว
ข้างบนมึงจัดการนี้มันมีตัวเคาะกูอยู่ข้างบนน่ะจัดการให้หน่อย
ได้ได้ได้ พี่ จะโดนมันเดี๋ยวมันจะเอา
เฮ้ยมีคน
เอาดีเอาดี
อุ้ยเฮียลูกซองไอ้เต๋ากูตายเต๋าวิ่งเข้าไปข้างในแล้ว
ไป
เฮ้ยพี่
บัวกูเห็นเลยล่วงเลยบัว
ไหน
โกดังไหน
ดูของดูของดูของ
เว้ยข้างบนไม่ทำงานเลยเฮ้ยเอ้ยทำอะไรกันอยู่วะ ไม่ทำงานเลยข้างบนอ่ะ นี่ สุดยอด โดนระเบิดตาย ไอ้สัส
อยู่ไหนวะ มาแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรหา ไอ้สัตว์ตายหมดเลยใช่ป่ะหมดตีป่ะ
ไหนกันวะ
เฮ้ย